สวัสดีครับสมูทตี้หวังว่าพี่จะรักผมนะครับ
คิดว่าแฟนคลับจะตื่นเต้นไหมกับโชว์เราพรุ่งนี้
ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าตื่นเต้นมากๆไง
สวัสดีครับพี่มิวออนครับสวัสดีครับเยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักทายเป็นภาษาคนเทศ
เหนื่อยมากค่ะจะไม่ออกเลยอ่ะ
ถ้าพี่ยงโอเคเราโอเคค่ะ
มันโอเคจริงๆเหมือนว่าเราใส่สุดอ่ะมันอารมณ์มันมาถึงคอนโด
มีของกินไหม
เดี๋ยวก่อน
แล้วจะหลุดแล้วพี่ We are
MXFRUIT สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มา sound check ที่ไอคอนสยามนะคะสำหรับงาน TOTY Award คุณสกาวเดือน <laughs> คุณสกาวเดือนก็อยู่กับเราเลยนะคะ
ไม่เห็นเลยค่ะว่ากล้องกำลังจะมา
สวยไหมคะ Comment down below <laughs> นี่ชุดของเชลนะคะแจ็คเก็ตยังไม่ได้ใส่
ไหนเชลหมุนเชลหมุน เยอะครับ สวัสดีครับผม พวกเราก็ได้ลองชุดกันเรียบร้อย ครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการไป sound check นะครับผม
อันนี้ก็คือบรรยากาศของห้องแต่งตัวของพวกเรานะคะ ในนี้ก็จะมีวง MXFRUIT วง Dice แล้วก็ Bus ที่ซ้อมอยู่นะคะ เก็บลายอยู่ There she is say hello.
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วงห้องแต่งตัวนี่ทำอะไรกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่อยู่ในบล็อกของ MXFRUIT นะเนี่ย
ช่วงห้องแต่งตัวนี่ทำอะไรกัน
ก็กำลังส่องแฟนคลับ
แฟนคลับคิดว่าแฟนคลับจะตื่นเต้นไหมกับโชว์เราพรุ่งนี้
ตื่นเต้นมากๆเพราะว่า ตื่นเต้นมากๆไง
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับ
ขโมยไก่กิน อร่อย
ทักทายสมูทตี้หน่อยครับ ทักทายสมูทตี้หน่อยครับ
สวัสดีครับสมูทตี้หวังว่าพี่จะรักผมนะครับ
I see Obo and Maddox on the stage.
I'm melting like strawberry ice cream, such a sweet daydream. Baby, you're my honeydew. Feel so electric with you. Feel so electric with you. Feeling gay rainy day, everything was so blue, so blue.
รออยู่ข้างๆเวทีนะคะ ก็รอให้น้องไดซ์ดุกดิกเขา sound check กันเสร็จก่อน แล้วก็ต่อไปจะเป็นพวกเรา MXFRUIT MXFRUIT นะคะ
แล้วคนแบบนั้นแหละที่เธอเฝ้ารอ I want to know สดใสน่ารักหรือดื้อซนฉันนี่แหละคือคนที่เธอเฝ้ารอ Baby let me อยากจะอยู่ข้างๆเธอจังโอเธอคงจะอธิษฐานให้เจอคนที่โอเค No more I mean ลองบอกที่ฉัน say ถ้าหาคนที่รักจริงคือฉันเลย baby I'm your destiny เรามาเจอ โอ้นี่นะคะให้เธอให้ไลน์แอดมาได้จะทิ้งวันหรือยังเที่ยงคืนก็สแตนบายฉันมา
เล็บหักก่อนขึ้นโชว์ค่ะ แล้วถือไมค์อย่างนี้ด้วย น่ากลัวไหมเล็บจริงของหนูที่หักไปอะเขาบอกว่าจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นค่ะ เล็บหักแล้วไง เรื่องร้ายๆมันผ่านไปแล้วร้ายแรงมากด้วยเนี่ย ต่อไปขึ้นเวทีเราจะเจิดจ้าออจรัส MXFRUIT วันนี้จะบึ้มๆเลย
โอ้นี่นะคะให้เธอให้ไลน์แอดมาได้
สวัสดีค่ะวันนี้เรามา
วันนี้ใครแต่งหน้าสวยกว่าคะ
ตาใครสวยคะคอมเมนต์ดำไปเลย
วันนี้ก็เป็นโชว์ที่ต่างจากโชว์ที่เราเคยทำมาก่อนนะคะ
ปีที่แล้วเราร้องเพลงเดียว
Yes.
ปีนี้เราร้อง
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันแล้วกันว่าร้องกี่เพลง
ขอไปทำร่างกายให้อบอุ่นกันนะคะ
ค่ะ
รู้ไม่ต้องมองมันแค่อาย
ไม่กล้าใส่คอนแทคค่ะยังไม่ทันถอดเลย
ชอบฉันแบบมากมายเขินสิใช่เปล่า เวลาที่เราใกล้กัน
ยังไม่ถามขนมจีนเลยว่าเป็นยังไงบ้างจาก feel จากปีที่แล้วกับปีนี้
ปีที่แล้วเราไปโชว์แบบเดี่ยวๆไม่ใช่ MXFRUIT แต่ว่าปีนี้เรามี BUS มี DICE มาด้วย รู้สึกว่าบรรยากาศมันคึกคืนดี
สวัสดีครับพี่มิวออนครับ สวัสดีครับ โยโย่อันนี้เขากำลังเดินผ่านกล้องไปครับโยโย่โย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายเป็นภาษาคนเทเท่านั้นนะครับที่จะเข้าใจกันใช่ไหมคุณ
Yeah.
Yes sir วันนี้ทุกคนคือจัดเต็มมากรู้สึกว่าแบบชอบดูอะไรแบบนี้มากนะคะแบบเวลาคนแต่งตัวแล้วก็แบบเราได้มาเจอคนอื่นด้วย
เอานี่ไงมาแล้วเพื่อนมา
เพื่อนมาแล้วหนึ่งค่ะปุ้งโป๊ะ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 ไม่ได้ตีเลยโป๊ะหนึ่งโยโยโย
สวัสดีค่ะพวกเรา MXFRUIT ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ข้างหลังแล้วนะคะ เตรียมที่จะไปเดินพรมของงาน TOTY Music Award
ซึ่งปีที่แล้วเราก็มาแล้ว
เป็น debut showcase ด้วย
ใช่
ซึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
ถูกต้อง
เราโกหก
โกหกหรือเปล่าอาจจะ
แต่ครั้งนี้เรามาเป็นรอบที่สองก็ต้องไม่เหมือนเดิมป่ะ
ถูกแล้วเดี๋ยวพวกเรากำลังจะไปเดินพรมกันนะคะ ไปดูกันเลย
เอาเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ มันเป็นบรรยากาศแบบอลเวง แต่ว่าเราต้อง keep character ก่อน
แต่ว่าทุกคนให้กำลังใจเราดีมากนะ
ใช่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 เขากรี๊ดเยอะมาก มีคนกรี๊ดเยอะมาก
ก่อนที่จะเข้ามาในงานนะคะ สะดุดสะดุดด้วย แต่หวังว่าไม่มีใครเห็นพี่อยู่ข้างหน้าสุดส่วนเพื่อนๆอยู่ข้างหลัง
แล้วบรรยากาศมันต่าง
เดี๋ยวก่อน
แล้วไหม
ปีที่แล้วเราจัดที่โรงละครพระพิฆเนศนะคะ มันก็จะแบบเล็กๆ แบบอบอุ่นหน่อย ใช่ แต่นี้มันเหมือนแบบจัดที่ไอคอนสยามก็เหมือนมีหลายโซนให้เราไป เราจะไปแปลงโฉมก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันบนเวที
เขินสิใช่เปล่า เวลาที่เราใกล้กันก็เลยเดินให้ห่างกันเอาไว้
ใช่สิ อย่ายิ้มอ่อน อย่ามาแกล้งจะเป็นไม่สน อยากให้ฉันพุ่งเข้าหาก่อนใช่เปล่า แล้วคนแบบไหนล่ะที่เธอเฝ้ารอ I want to know สดใสน่ารักหรือดื้อซน ฉันนี่แหละคือคนที่เธอเฝ้ารอ Baby let me know อยากจะไปข้างเธอจะ อธิษฐานให้เจอคนที่โอเคนะโมตัสสะ I'm here สมมติที่ฉัน say เธอหาคนที่รักจริงคือฉันเลย baby I'm your destiny ให้เรามาเจอ
ตอนนี้นะคะเราก็แปลงโฉมกันเรียบร้อยละพร้อมสำหรับการ perform ในวันนี้นะคะ
Are we ready?
Yeah.
Are we ready?
แต่ต้องบอกคอนเซ็ปต์ชุดก่อน เรามาธีมแบบสีทองเรามาธีมทอง แล้วก็มีผลไม้ด้วยเนี่ยอ่ะอ่ะอะไรวะอ่ะเน่เน่ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าโชว์ของพวกเราจะเป็นไงกันบ้าง ไปเลย
จะอธิษฐานให้เจอคนที่โอเคนะโมตัสสะ I'm here สมมติที่ฉัน say เธอหาคนที่รักจริงคือฉันเลย baby I'm your destiny ให้เรามาเจอ
นี่นะคะให้เธอ ID Line แอดมาได้จะเที่ยงวันหรือยังเที่ยงคืนก็stand by ชัดมา
สติถ้าผิดก็ the show must go on อย่าหน้าหลุดเอาแค่หน้าสำคัญที่สุดเต้นผิดช่างมัน layer ไม่เท่ากันช่างมันเล็บจะหลุดแล้วพี่ We are MXFRUIT.
โอ้นี่นะคะให้เธอไอดไลน์แอดมาได้แต่เที่ยงวันเรียนจริงคืนก็สแตนบายชักมา ชักช้าไปทักมาเลยก่อนจะสายมีเบอร์โทรของฉันเองนะเธอเข้ามาได้
โอเค that's good that's good ใส่แบบ
มันทำให้คนดูมันแบบสนุก
ตอนนี้นะคะขึ้นมาได้ยินคนกรี๊ดเลยแบบ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เขามาอยู่นี่แล้ว
ดีมากดีมาก
เหนื่อยนะ แต่ว่ายิ้มไว้ก่อน
มันเร็วมาก
ยิ้มไว้ก่อน
เหนื่อยมากค่ะจะไม่ออกเลยอ่ะ
มันลืมหายใจอ่ะ
คือลงมากินน้ำอย่างเงี้ย
ถ้าพี่ยงโอเค เราโอเคค่ะ
มันโอเคจริงๆมันส่งถึงพวกพี่พวกเหมือนพวกน้องใส่สุดอ่ะ มันอารมณ์มันมาถึงคนดู
ห้องน้ำ
ดีสุดยอดกลับครับหมดหน้าที่แล้วกลับไปนั่งดูได้
ชอบเวทีใหญ่
ไหมพี่ยง
เวทีใหญ่ฮะ
เวทีใหญ่มันสนุกอ่ะ
มีของกินไหม
เดี๋ยวก่อน งานยังไม่จบแต่เก่งมากเลยเก่งมาก
เดี๋ยวเราไปดู Dice แล้วก็ไปดู BUS Let's go get change
เก่งมากเก่งมาก
ไปโชว์มาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ สภาพแบบเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ก็สนุกมากค่ะเอาจริงๆ enjoy แบบเป็นครั้งแรกที่MXFRUIT มี choreograph ที่แบบแน่นและเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยภูมิใจในตัวเองแล้วก็แบบน้องๆที่แบบเราก็ทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็คิดไม่ออกว่าจะมีโอกาสไหนที่เราจะได้แบบเต้น full perform ขนาดนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหลายๆงานอาจจะต้อง concern แบบความแบบเหมาะสมตามงานอะไรอย่างงี้เนาะดีใจที่แบบ MXFRUIT ได้โชว์ด้าน performance บ้าง ไม่ใช่แค่แบบด้านร้องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะรอชมคุณบัส Because of You I Shine นะคะ ก็เป็นแบบเราก็เติบโตด้วยกันมานะ bro ก็คือแบบแค่อยู่ขึ้นแบบไปเต้นเวทีปุ๊บน้ำตาไหลเลยแบบรู้สึกแบบ
รอดูลายเต้นพิมพ์สุอยู่ครับว่าจะ extra grand opening ขนาดไหนกันเชียว
มันรักเข้าใจปะ
ใช่ครับ ผมรักพวกคุณนะครับ ผม
support ตลอด
บัส because of you I shine
รัก MXFRUIT ครับ
และรัก MXFRUIT
ตื่นเต้นมากเลยค่ะหนูแบบมากเลย
จริง จบแล้วครับสำหรับโชว์ของ MXFRUIT ใน TOTY Music Award ปีนี้นะคะ
แป๊ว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 คิดถึงพี่ต่อยคิดถึงพี่ต่อย
คิดถึงพี่ต่อย
ไม่ต้องจ้าง sound effect แล้วเรามีของตัวเองแล้ว
อ่ะรู้สึกยังไงกันบ้างที่แบบโชว์ไปเมื่อกี้รู้สึกยังไง
สนุกมาก
สนุกปะสนุกไหมสนุกไหมคะสนุกมาก เพราะว่าเราได้แบบโชว์แบบ full performance แบบเรียกว่าครั้งแรก ๆ เลยปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังสนุกอยู่ยังสนุกอยู่
ทุกปี
แล้วเราก็มีอันนี้นะ one two step one two step นะครับเราไม่ได้แสดงครับแต่ว่าเราแล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีโดยรวมนะคะ พวกเราก็ enjoy มาก ๆ แล้วก็รู้สึก Fresh แล้วกันได้กลับมาแบบเจอแบบ audience เจอคนดูเจอแบบแฟนๆ พี่ๆ ในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆ ค่ะ แล้วก็สำหรับ feedback ที่มาเร็วมากๆ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ทั้งไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนก็ตามทาง X ทาง Instagram ทุกแพลตฟอร์ม
ใช่พวกเราก็อ่านทุกข้อความเลย แล้วก็มีเห็นบอกว่าแบบ เฮ้ย เพลงก่อนจบเพลงนี้มันไม่ได้มีท่าแค่ท่อนฮุกแล้ว
Yeah.
พิเศษนะคะมันมีท่อน
ใช่
Exactly.
ก็ไปแกะตามกันได้ค่ะ แต่ว่าไม่เต้นละแต่ว่า
เต้น
ไปเต้นได้
ขออีกค่ะ
เยอะอยากเต้นอยากเต้นอยากเต้น
Yes sir
เดี๋ยวเต้นให้อีกไม่ห่วงค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ได้ nomination ได้รับเกียรติชื่อเข้าชิงในรางวัลสาขา
ใช่
Best Female Group ขอบคุณสำหรับทุกสมูทตี้ทุกคนเลยนะคะที่support แล้วก็ส่งกำลังใจกันมานะคะ Love you guys ขอบคุณค่ะ
Love you guys so much. Love you guys so much.
ปีหน้ามาไหมปีหน้ามาไหม
Thumbs up for
มาอีก แต่ว่าจะ
ยังไม่รู้ตัวครับ
เดี๋ยวจะทำอะไรคอยดูค่ะ
รอดูนะคะ โอเค
ทุกคนอย่าลืมไปติดตามเราทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆมาก็อย่าลืมติดตามด้วยกันนะคะ
กดยังกดหรือยังกดหรือยังกดหรือยังกดกระดิ่งกดยัง
ไลค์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 
บ๊ายบายบัตรไป